หลายเที่ยวแล้วนะ
ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทย คุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทย คุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับส่องกล้องบอลไทยนะครับรายการเพื่อคอบอลไทยพันธุ์แท้นะครับล้วงลึกรู้ลึกรู้จริง
ครับ อืม ครับ
นะครับก็หนึ่งชั่วโมงเต็มกับส่องกล้องบอลไทยกับเราสองคนครับผมบีบางปะกงครับวรเทพมาโบคามาพร้อมกับคุณบับเบิ้ล
ยิ่งรักรักส่วนครับผม
นะฮะก็
รายงานตัวทุกทุกคนด้วยนี่ครับ
ถูกต้องนะครับเราก็ มาร่วมพูดคุย
ครับ
นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะฮะแล้วก็รวมทั้งแลกเปลี่ยนแชร์ความคิดเห็นกับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ก็
ก็คุยกับพวกเราได้
ครับวันนี้ครับ
นะฮะ
เอส เอ็ม เอส นะครับที่ สี่สองสองหนึ่งห้าหกห้า นะครับ วันนี้มีเสื้อตัวนี้ครับแหมขออนุญาตโชว์เลย
ครับ นี่
ขออนุญาตเป็นในแบบนิดนึงอาจจะอ้วนๆจ้ำม่ำหน่อยลูโดวิกทาคามก็ย้ายไปแล้วนะฮะ
คือคุณไม่ต้องห่วงว่าจะใส่ไม่ได้เพราะว่าบับเบิลได้ระเบิดไปเป็นที่เรียบร้อย
อันนี้เบอร์ L นะ เฮ้ยแต่สวยเป็น
ใส่ได้พอดีเดี๋ยวนี้ก็ใส่เงี้ย
เป็น เสื้อใหม่ของพัทยายูไนเต็ดเป็นเวอร์ชันทีมเยือนนะฮะ
สวยนะ
ครับสวยนะผมว่าสีมันได้
ปกติเขาสีแดงไงนะเวอร์ชันเขามีด้วยป่ะ
สี อันนี้อันนี้ทีมเยือนหรือทีมเจ้า
มีป่ะ ทีมเยือน
ทีมเยือนใช่ไหมทีมเจ้าฟ้าไหมอ่ะ
ทีมมันต้องมันต้องเป็นฟ้าทั้งตัวใช่ป่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่ใช่
หรือเปล่าหรือเป็น งงแล้วแหละ
ก็เป็นทีมเป็นเวอร์ชันนี้เอาง่ายๆวันนี้ก็แจกกันสำหรับ
ครับครับ
ผู้ที่แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับ
อืม
สี่สองสองหนึ่งห้าหกห้า
ครับ
นะครับก็จะมีแจกเสื้อของทีมพัทยายูไนเต็ด
อืม
เป็นทีมสโมสรแรกในฤดูกาลนี้ที่มอบเสื้อให้กับทางรายการของเรา
อ่า
เพื่อที่แจกให้กับคุณผู้ชม
ครับ
นะครับสโมสรอื่นเข้าคิวมาได้เลยนะฮะยินดีเต็มที่ไม่มีปัญหา
ฮะ โอ้โหนี่บอกกันตัดตาเลยนะ
เอ้าก็ โปรดิวเซอร์ฝากบอกมา
ใช่ครับ
จัดไปนะฮะ
อืม
ส่วนแฟนเพจของรายการครับก็ส่องกล้องบอลไทยที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ก็เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เหมือนเดิม
ครับ ใช่แล้วครับ
พี่บีวันนี้ก็มาในเวอร์ชันของสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนี่อาจจะเป็นฤดูกาลที่แล้วซึ่งพวกเขาขึ้นมาเป็นรองแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาฟุตบอลไทยลีกนี่แหละนะฮะ
ครับ อืม
ฤดูกาลใหม่ผมยังไม่มีถ้าคุณท็อป หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องสุพรรณบุรี
โอ้โห เมื่อกี้นี่พี่ว่าผมอยู่เลยนะ
อันนี้ขอให้ตัวเองเลย
อันนี้พี่นี่จ๋าๆเลยนะ
แล้วเอาของมาแจกแฟนๆรายการแล้วกันเพราะว่ามีคนโหวตเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ว่าเสื้อของสุพรรณบุรีเนี่ยฤดูกาลใหม่เนี่ย
สวยใช่ไหม
มันสวยงามบาดตาแล้วเกินและมีความหมาย
เป็นลายอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่ครับ นะครับก็
อืม
ไม่งั้น ไม่มีความหมายได้ไงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านเห็นไหม
ครับ
กว่าจะได้ประตูชัย
อืม
จะเสมออยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ยังมีส้มหล่นนิดนึง
อืม
แล้วได้ประตูชัยได้สามคะแนน
ครับ
ก็เป็นทีมน้องใหม่ในโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกที่ผลงานดีที่สุดนะ
ครับ ครับ
สองนัดสี่แต้มนัดแรกบุกไปเสมอบุรีรัมย์อย่างเซอร์ไพรส์
ใช่ ครับ อืม
นัดที่สองจะเสมออยู่แล้ว
อืม
มาได้ประตูชัยทดเจ็บอีกเก่งมากเลย
ครับ ก็ไหนๆพูดถึงสุพรรณบุรีแล้วนะครับขออนุญาต
ครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับอาจารย์ชนะยอดปางด้วยนะครับ
ครับ
เป็นอดีตผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้แชมป์สี่เกมหลายสมัย
อืม
แล้วก็ทำทีมสุพรรณบุรีตั้งแต่ยุคเยาวชนได้แชมป์มาฮะแล้วก็ยุคโปรลีกอะไรเงี้ยคุณพ่อนะครับคุณพ่อของอาจารย์ชนะก็คือคุณพ่อพบ
ครับ
ยอดปรางได้เสียชีวิตลงนะครับในวัย
ครับ ครับ
แปดสิบเอ็ด ปีก็ ตั้งสวดพระอภิธรรมศพอยู่ที่พระจำพิถิตวัดบ้านรวดนะฮะอยู่ที่ดอนเจดีย์
ฮะ
ก็ไปร่วมไว้อะไรกันได้แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันอาทิตย์นี้
ครับผม
นะครับก็แจ้งข่าวกันไปเพราะว่าถือว่าเป็นคนในวงการฟุตบอลเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ
เอาเราไปเบรกแรกกันเลยนะฮะเป็นเรื่องราวของไฮไลท์การแข่งขันไปดูผลการแข่งขันไปดูไฮไลท์กันนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับ
ครับ อืม คู่นี้นะฮะก็เป็นการพบกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับบางกอกกลาสนะครับบุรีรัมย์นี่ยังไม่ชนะนะครับส่วนบางกอกกลาสในเกมแรกเนี่ยแพ้ไปเลยนะฮะ โอ้จังหวะนี้ได้ลองจากจิรวัฒน์มัคครมแต่ว่าไม่เข้าครับติดดลิศทวีกุล นี่เป็นจังหวะบุกของบางกอกกลาสครับ ลองซัดจังหวะนี้แม่แต่ว่าบอลมันล้ำหน้าไปก่อน
อืม
พลาดได้ประตูขึ้นนำไป
ครับ
ครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์ครับ ครึ่งหลังครับโอ้โหจังหวะนี้ ก็ต้องบอกว่ามันคลุกคลิกกันมาเข้าของคาเมโรกอนซาเลสนะครับยิง หนึ่งศูนย์ ครับของหน้าชาวสเปน
แน่ โอ้โหนี่ตัวใหม่ด้วยนะ
ยิงได้แล้ว
ครับ
หลังจากนั้นครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็มาได้อีกหนึ่งประตูจังหวะนี้มันเหม่งจ่ายเหลือเกินฮะแล้วก็ไม่น่าพลาดสำหรับคาเมโรกอนซาเลสครับ
อืม
เหมาคนเดียวเลยสองลูกวันนี้พี่บี
ชนะไป สองศูนย์ ความจริงเนี่ยต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยบางกอกกลาสเริ่มต้นได้ดีกว่านะฮะแต่ว่าบางกอกกลาสคุณสุภสินผมคุยแล้ว
ครับ อ่า
ผ่านหกสิบนาทีไปมักแผ่ว
อืม
ปลายอยู่เสมอนะครับก็ต้องไปแก้ไขกันนะสำหรับโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิด
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นเกมที่ชัยนาท
คู่นี้ผมไปดูมาด้วย
แฟนบอลมาเยอะเลย
นะฮะผมไปดูมาด้วยวันนั้นนี่ก็เป็นเกมครึ่งหลังฮะไมเคิลเบิร์น
ครับ นี่ก็เปลี่ยนลงมาใช่ไหม
เปลี่ยนตัวลงมาครับ
ฮะ
แล้วก็ยิงไปหนึ่งศูนย์เลย
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นครับเป็นเจ้าดัมมี่ครับภูวดลสุวรรณชาติยิงเป็น สองศูนย์ ครับ
อืมแม่นี่ดาวยิงขวัญใจชาวชัยนาทเลยนะ
แล้วก็
เมื่อวานนี้ผมก็เจอกองเชียร์ชัยนาทเขาเข้ามาในกรุงเทพพอดี
ครับ อืม
เจอก็มาทักทาย นะฮะ
ลูกนี้เป็นโดนใบแดงครับดราโก้ แหมไปพลาดเองอารมณ์อารมณ์เดือด
ครับ อืม
เกมนี้พี่บีรู้ไหม
ครับ
มีงูเข้าไปในสนามด้วย
จริงป่ะเออ
จริง มีงูเข้าไปเขาบอกว่างูมาทางท่อน้ำเกมมันหยุดไปแป๊บหนึ่งแต่ก็ไม่มีอะไร
ครับ ฮะ ฮะ
เป็นชัยชนะเกมแรกครับของชัยนาทฉลองการเล่นในบ้านฮะมาเซอร์เด็ดนี่หลังจากจบเกมนี่ผมไปคุยด้วยครับ
เครียดไหม
เขาบอกกรรมการน่าจะเลี้ยงหลานอยู่บ้าน
แจ็คแฟนฉันอันนี้เป็นเกมที่ สนามหนองปลือนะฮะนี่นี่เป็นเสื้อทีมเหย้าเขาจริงๆนะฮะ
พัทยา นี่ไง ครับผม อืม
แล้วก็มาพบกับทีมพลังเอ็มโอสถสภาครับฤดูกาลนี้มาดีเหลือเกินครับพลังเอ็ม
มาดีจริงๆนะแต่ว่าพัทยาเกมแรกนี่ไปชนะแม่กลองมานะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แต่ว่าเกมนี้เนี่ยจังหวะนี้อภิภูสุนทรพนาเวศยิง
โอ้โห
หน้าตาเฉยฮะ
แม่
แหม นี่ก็เป็นจังหวะของพัทยายูไนเต็ดนะครับลูกทีมของเฉลิมวุฒิสง่าพลครับอดีตดาราเอเชีย มาได้ประตูนี้ครับของเรานี่ทำสโลมาให้ดูเลยนะ
ให้ดูช้าๆเลยนะ
จากอนุวัฒน์อินยิน
โอ้โหมีลุ้นลูกยิงสวยงามนะของฤดูกาลนะฮะยิงอย่างนี้
ครับ แต่ว่าครึ่งหลังครับสุรเดชธงชัยมาซัดตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ งามไม่แพ้กันเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็มาอีกหนึ่งประตูครับเป็นของทีมเยือนที่แซงเลยนะครับจังหวะนี้ครับ มีอยู่ สามสี่ จังหวะฮะก่อนที่สุดท้ายเนี่ยบอลจะไปถึงอภิภูสุนทรมนเวศก็ถ้าลูกนี้ยิงออกอีกก็คงไม่ไหวแล้ว
ครับ
จบเกมครับโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีเนี่ยบุกมาแซงชนะสองต่อหนึ่งครับ สองนัดมีสี่แต้มสำหรับโค้ชเบ้ไพโรจน์บวรวัฒนดิลก
อืม ผลงานเยี่ยมเลยนะครับในช่วงออกสตาร์ท
แหมพัทยายูไนเต็ดนะครับ
อันนี้เป็นผลฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับในวันเสาร์ที่เก้าเมื่อสักครู่เราดูเวลาบุรีรัมย์ชนะบางกอกกลาส สองศูนย์ สุพรรณบุรีครับเฉือนเชียงรายนาทีสุดท้ายนะฮะหนึ่งต่อศูนย์ชนะ เอฟ ซี ก็ชนะสงขลาไปครับ สองศูนย์ ส่วนวันอาทิตย์นะครับชลบุรีเฉือนอาร์มี่ หนึ่งศูนย์ นี่ก็นาทีสุดท้ายนะ
ครับ
นะฮะ ที โอ ที เอส ซี เสมอ เอ็น ซี เพื่อนตำรวจ หนึ่งหนึ่ง ครับแบงคอกไลตีเสมอสมุทรสงคราม เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง พัทยาครับแพ้ให้กับโอสถ หนึ่งสอง ราชบุรีนะครับเล่นที่บ้านแพ้แพ้คีตันซินวา
โอ้
นะฮะของเทโลแพ้ไปศูนย์หนึ่ง
ก็คิวคิวตันเซียมาลูกยิงเนี่ยมีลุ้นประตูแห่งฤดูกาลการพี่บีสวยมากนะฮะจ่าฝูงครับ
สวยสวยมากครับผม
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเป็นทีมเดียวนะครับที่ชนะรวดมีอยู่หกคะแนนครับสี่คะแนนนี่มีอยู่หลายทีมเลยฮะ ที โอ ที บุรีรัมย์ชัยนาทชลบุรีเทโร โอสถสภาสุพรรณบุรีอินทรีเพื่อนตำรวจนะฮะ
ครับ
พัทยายูไนเต็ดก็มีสามแต้ม
อืม
อันนี้แค่สองเกมแต้มยังไม่ห่างแต่ว่าที่ได้เป็นห่วงก็คือว่าบางกอกกลาสเชียงรายยูไนเต็ดอาร์มี่ยูไนเต็ดยังไม่มีแต้มเลย
ครับก็เป็นทีมที่ลงทุนสูง
ใช่ใช่
ทั้งสามทีม
ใช่แล้ว
นะครับก็
นะครับ
มันเพิ่งแค่สองนัดนะ
ครับ
นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ส่วนเกมในยามาฮ่าลีกวันหรือดิวิชั่นหนึ่งนะครับกราฟสระบุรีก็เสมอขอนแก่น ศูนย์ศูนย์ ครับแอร์ฟอร์สมาแรงนะฮะสองนัดหกแต้มนะครับชนะกระบี่หนึ่งต่อศูนย์ วี ซี ยู ครับถล่มศรีราชาสามต่อหนึ่งครับอยุธยายังไม่ชนะครับเสมอระยอง ศูนย์ศูนย์ ราชนาวีครับเฉือนระยองยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์ครับ ส่วนวันอาทิตย์ก็นครราชสีมาครับก็ยังไม่ชนะเหมือนกันนะฮะลงทุนสูงเหมือนกันเสมอยาสูบลพบุรี สองสอง ครับนครปฐมเสมอวตทระยอง หนึ่งหนึ่ง ภูเก็ต เอฟ ซี ครับเสมอบางกอก เอฟ ซี สองต่อสอง และตราด เอฟ ซี แพ้คาบ้านให้กับสิงห์ท่าเรือหนึ่งต่อสองดูครับสิงห์ท่าเรือก็นำอยู่นะฮะ
สิงห์ท่าเรือก็เพิ่งตกลงไปนะฮะโค้ชโอ่งดูสิเฉลิมแสนก็ทำตอนนี้ชนะสองนัดครับเช่นเดียวกับ
ครับ
Air Force United นะครับส่วนทีมเต็งครับปตทระยองนะครับ บี บี ซี ยู เนี่ยมีสี่คะแนนนะฮะบางกอกกับสระบุรีก็มีสี่คะแนนก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีเหมือนกันนะฮะ ไล่เรียงกันมาท้ายตารางเนี่ยไม่มีทีมที่ไม่มีแต้มแต่หนึ่งคะแนนเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นยาสุบลพบุรีอยุธยาศรีราชากระบี่ระยองตราดแหมก็ต้องบอกว่ายังยังลุ้นกันดิวิชั่นหนึ่งนี่ปีนี้เคี่ยวมาก
ครับ
แต่ว่าปีนี้เคี่ยวจริงๆนะครับ
อืมนะฮะ
อืม
นี่แหละครับก็ สัปดาห์นี้ไม่มีฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเล่นนะฮะเพราะจะเว้นวรรคไปสองสัปดาห์เพื่อเปิดทางให้กับทีมชาติไทย
ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยได้เดินทางไปประเทศกาตาร์แล้ว
อืม
นะครับก็จะไปฝึกซ้อมแล้วก็อุ่นเครื่องล่วงหน้าครับก่อนจะบินเข้าเลบานอนไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพนัดที่สอง
ครับ
นะครับกับกับทีมชาติเลบานอน
เดี๋ยววันนี้เรามีความเคลื่อนไหวมาฝากกันด้วย
มีความเคลื่อนไหวด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าแม่ก็เจ็บเยอะถอนตัวเยอะเหลือเกิน
นะครับ เจ็บเยอะ ครับ
นะฮะจนเป็นข่าวเป็นกระแสกันไปนะครับก็น่าเห็นใจวินฟรีดเชฟเฟอร์เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กัน
ครับไปดู เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกันก่อน
ครับ
นะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมสโมสรของไทยก็ลงเล่นพร้อมกันอีกแล้วนะครับเกมคู่นี้ครับที่ iMobile Stadium นะฮะหรือว่าบุรีรัมย์สเตเดียม
ครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ต้องรับการเยือนของ เอฟ ซี โซนะครับ
อืม
เกมนี้เนี่ยเจอกับ แชมป์เลยใช่ไหมพี่บีแชมป์ของเกาหลีใต้เลยนะครับ
ใช่เลยครับ เอฟ ซี โซก็ลัคกี้โกซาใช่ไหมแล้วเสื้อเสื้อเนี่ยไม่ทิ้งลายเก่านะสมัยก่อนพี่ตุ๊กปิยพงษ์อยู่เสื้อลายนี้เลยนะ
อ่าใช่ใช่ ครับ รายนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แหมไม่รู้ว่าพี่พี่ตุ๊กไปเชียร์หรือเปล่านะครับ
ครับเนี่ยครับเสื้อลายนี้เลยฮะ
ออสมาอิบาเยสครับเล่นได้ดีมากนะฮะตอนนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหฟอร์มบันเจิดเหลือเกินนะครับแต่ว่า เอฟ ซี โซเองก็มีโอกาสหลายครั้งหลายหนเหมือนกันฮะ จังหวะนี้ได้ยิงก็เฉียดเสาข้ามคานออกไป นะครับจังหวะของบุรีรัมย์ก็ เข้าทำมีโอกาสเข้าทำแต่ว่ายังไม่มีที่หนึ่งหนึ่งนะครับ คือเกมนี้มีแต่ลูกหวาดเสียวพูดง่ายๆ
ครับ
ก่อนที่จะเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
อืม
อีกคู่หนึ่งเนี่ยเจียงซูเซนตี้นะครับก็เสมอกับเวโกตะเซนไดไปศูนย์ต่อศูนย์
ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะเพราะเขาไม่มีใครชนะไป
ครับ ก็แต้มเลยไม่ห่างสถานการณ์ของกลุ่มนี้นะครับ
นะครับ อืม ครับ
ได้ลุ้นกันน่าจะได้ลุ้นกันอีกยาวเลยทีเดียว
ครับ
อืม
ไปดู ที่สนามไซตามะดีกว่าครับแหมคู่นี้เจ็บปวดเหลือเกินนะฮะ สำหรับแฟนบอลอุลตร้าเมืองทองนะครับก็ไปเยือนทีมอุราวะเรดไดมอนด์นะครับ นี่เป็นสนามที่ใช้แข่งฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับ
เขาบอกคนดูห้าหมื่น
อืม
นะฮะห้าหมื่นคนเลยทีเดียว
ครับ ก็ต้องยอมรับครับว่า ชั้นฟุตบอลของทีมอุราวะนั้นเหนือกว่าเมืองทองจริงๆ
ครับ
ในวันนั้นนะครับแล้วก็เสียประตูไปก็ค่อนข้างง่ายนะฮะ
อืม
ลูกนี้
ผมว่ามันค่อนง่ายข้างง่ายนะ
ฮะค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับดูแต่ละลูกครับ
ครับหนึ่งศูนย์นะฮะแล้วก็จุดเปลี่ยนของเกมที่สำคัญก็คือปิยพลบรรเทามาโดนใบเหลืองที่สองจังหวะนี้ด้วย
ครับ เออ ครับ
นะครับคือตัวเองเนี่ยไปโดนจังหวะแรกเนี่ยก็ไปเสียบเขาแล้วก็จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะ
อืม เอ่อคนสิบสิบเอ็ดคนนี้ก็แย่อยู่แล้วนะครับพอสิบคนนี่มันก็ไปกันใหญ่เลยและลูกนี้
เป็นฟาวล์อ่ะ ครับ ก็ดู
เอาอีกแล้วไปได้ยังไง
กึ่งยิงกึ่งผ่านก็เข้าไปหน้าตาเฉยเลย
ครับ อืม
สองศูนย์แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มาโดนโหม่งเป็นสามศูนย์ครับจังหวะนี้
เหมือนว่าเมืองทองทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคือ ฟุตบอลก็อย่างอย่างที่บอกแหละคือชั้นฟุตบอลเนี่ย เขาแสดงให้เห็นว่าเขาทั้งประสบการณ์แล้วก็ชั้นบอลในเหนือกว่า
ครับ
แล้วก็สกัดเข้าตัวเองต่างหากนะ
กิติโนศรีชัย
ครับ
คืออุระวะเรดไดมอนด์เนี่ยเมื่อก่อนถือว่าเป็นยอดทีมของเจลีกเลยนะฮะ
ใช่ครับปีศาจแดงนะแห่งเจลีก
แล้วก็ก็มีการเปลี่ยนถ่ายเท่านั้นเองก็เลยทำให้ตกไปบ้างก็ยังดีครับได้ไดโยเซก้าเนี่ยมงตีแค่แตกมาหนึ่งลูก
ครับก็ตกลงว่านักฟุตบอลที่เมืองทองซื้อมาต่างชาติ
ครับ
แทบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนักนักโกเซก้านี่ตั้งแต่นู้นนะฮะไล่มาตั้งแต่อยู่ดิวิชั่นล่างนู่นนะเล่นมา
ยุคยุคแรกๆเลย
ก็ ขุดกูมาใช้กันนะฮะ
ครับ คือตอนเนี้ย
อืม
โลแรนรินส์เนี่ย
ฮะเป็นไง
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาก
อืม
นะครับแล้วก็เมืองทองเองตอนนี้ก็ปล่อยชัยนรงค์ทาทองไปแล้ว
ใช่ไปให้อามี่ยืมใช่ไหม
ไปให้อาร์มี่ยูไนเต็ดไปเพราะฉะนั้นกองหน้าที่มีอยู่ตอนนี้
กลับกลายเป็นพี่ว่ามองว่านภัสทำรงสุภกรนะฮะถ้าเขาลงบ่อยๆเนี่ยนะ
ครับ อืม
ก็อาจจะเป็นตัวแทนเปาโลเรนเจลได้
ครับ
นะครับเปาโลเรนเจลนี่ผมใช้ความว่า เมืองทองนะผิดพลาดเองที่ปล่อยออกไปก็เหมือนกับลิเวอร์พูลปล่อยแอนดี้คาโลไปจำได้ไหม
เอางั้นเลยนะ อืมครับ
ไปให้กับเวสต์แฮมอ่ะ
ครับ
คิดว่าไม่ใช้
อืม
แต่ว่าแคโรเนี่ยจริงๆแล้วมีประโยชน์มากกับลิเวอร์พูลนะกว่าจะควานหานักฟุตบอลคนอื่นมาแทนก็ล่วงเข้าไปเป็นฤดูกาลแล้วอ่ะ
ครับ ครับ คือประเด็นมันอยู่ตรงตรงที่ว่าใน เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ย
อืม
ก็ชื่อนักเตะต่างชาติส่งไปหมดแล้วไง
ครับ
ก็เป็นโรแลนด์ลินก็จะต้องอยู่อยู่ตลอดไปอะ
ครับ
จนกว่าจะเข้ารอบไปก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
หรือว่าจะไปไหนยังไงใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นก็
ก็ก็ต้องกระเตงกันไปก็นั่นนะครับเขาเรียกว่าบางครั้งมันก็ต้องตัดสินใจอะไร
ก็ต้องลุ้นกันไป อืม
แต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยถ้าดีนะมันก็จะไปโลดเลยแต่ถ้าไม่ดีก็ต้องยอมรับในคำวิพากษ์วิจารณ์กันไป
ครับ ครับ
นะครับ
ก็อีกคู่หนึ่งนะครับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ก็เสมอกับกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ไปหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับเมืองทองนะครับเพราะว่ากวางโจวมีไปแล้วสี่คะแนนแต่ว่าเมืองทองเองมีหนึ่งคะแนนก็ยังมีโอกาสฮะเพราะว่าเพิ่งเตะไปแค่สองเกมเท่านั้นเอง
ครับ
ก็ใจช่วยเชียร์กันต่อไปอย่างน้อยเนี่ยยังมีเกมอยู่ในบ้านอีกสองเกม
เกมในบ้านในสำคัญมากนะครับสำหรับเกมแชมเปี้ยนลีกอย่างนี้ยังไงก็ต้องสามคะแนนครับต่อไปไปปรับทีมกันใหม่
ครับ ครับ
นะฮะครับ
อ่ะช่วงนี้ไปเบรกก่อนนะพี่บี
ครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับวันนี้ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งห้าห้าเสื้อของทีมพัทยายูไนเต็ดตัวนี้เลยครับ นะฮะก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับแจกให้กับผู้โชคดีที่ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับ
ครับ ช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาคุยถึงประเด็นร้อน